เสยหัวให้ดี มึงวิ่งเร็วจังวะ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ skin Jack Link และ Burger King ทางร้านก็มีขายนะครับ เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับปืน M สี่ นะครับ เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมชอบและหลายคนก็ชอบที่จะดูปืนนี้นะครับ ปืนนี้เนี่ยผมเอามาแต่งแบบใหม่นะครับ ไม่ใส่กระสุนเดินทางเร็วละมาเอาแบบ damage กับคุมปืนอย่างเดียวเลยนะครับ กระสุนผมใส่ หกสิบ นะครับ Under Barrel นะครับ F-Tac Ripper ตัวเดิมเลย จูน recoil สุดหลอดเลยนะครับ แล้วก็ Barrel ตัวยาวสุด High Tower นะครับ จูน recoil กับระยะ damage นะครับ ส่วน muzzle นะครับผมใส่เป็น Harbinger ดี ยี่สิบ ตัวนี้เพิ่มระยะ damage แล้วก็ช่วยคุมปืนได้นิดนึง จริงๆ ถ้าอยากให้นิ่งกว่านี้ใส่เป็น recoil control ตัวอื่นแทนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใส่ตัวนี้แทนนะ แล้วก็มาจูน recoil นะครับ ส่วนกล้องเป็น เอ็ม โอ พี เหมือนเดิมครับผม ก็ถือว่าปืนนี้ไม่ใช่ meta หรอก แต่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบเข้ามือเล่นแล้วมันสนุกนะครับ ก็เลยเอากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งโอเคครับทุกคนไม่รอช้าเราไปดู M สี่ กันต่อในเกมเลยดีกว่า บอกเลยว่าเกมนี้โคตรมันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ คลิปภาคใหม่มาแล้วอัปเดตข้อมูลครับ ก็อย่าลืมตามไปดูกันด้วยนะครับผม Here we go ไม่มีใครเลย เฮ้ย เจอแล้วหนึ่งนาย ล็อกเป้า อืม เอาปืนก่อน ตู้ตู้ อือเกือบตาย ป่านะ ขึ้นมาสองว่ะ มาสองก็ ลงสอง ตื่นตู้
Enemy scans active. Stay low. Enemy soldier incoming. Contact. Enemies detected. Location marked.
อุ้ย อ้าเกือบแตก ใครยิงอะไรวะ โอ้ เกือบตาย เจสเลน
Your squad mates back on station. Good work.
ขวาตัวซ้ายตัว
Watch the skies. You have reinforcements inbound.
โอ้ยติดเอ้ยน้องช่วยหน่อยนะ <laughs> ผมไป drop shot ตรงที่แบบว่าตูดมันติดไอ้นี่มันหันไปได้มันกลับมาแล้ว แก้แค้นก่อนครับไม่ได้เมื่อกี้โห เฮ้ยเพื่อนตายหมดละ อะไรวะนะ
Kill confirmed. We've located the rest.
อันไหน ไม่ไป
Get hunt.
ข้างบนมีอีกแล้ว ปับ วู้ฮู้ เพื่อนมาโดดไหม โดดว่าไง อ่า ดูยังไม่มาครับ เราไปหาเลยอย่างเงี้ยต้องไปหาเลย
Remaining operators from that squad. Hunt them down.
ตื้อตื้อ โหลดมาละ เฮ้ยนนนายโดนอะไรอ่ะ โหลดเอาก่อนแล้วกันจังหวะนี้ ชูบ เอ็ม สี่ มาแล้ว เรื่องข้างบนก่อนน่าจะนัวว่ะ
Into the area. Watch the skies. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
เพื่อนผมโดนอะไรกันวะ โอ้หลังมุมประตู เล่นมุมอย่างนี้ อุ้ยกันเนเลนเชอร์ คนเยอะจัง อุ้ยเกือบน็อก ไม่น็อกน็อกไปวะตัวไกลๆอ่ะ ตื้อตื้อตื้อ คนมา
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
จะตบกันให้ตายเลยเหรอใจคออ่ะ
Enemy soldier incoming.
โอ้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 
Use your tac map to hunt down the rest of them.
โอ้เพื่อนมันล็อกว่ะ โอ้โหใครวะเนี่ย
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
โอ้โหตัวนี้อยู่อย่างนาน ฆ่าไปเลยเพื่อนเออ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 เอาแม่ง
Marking the rest of that squad on your tac map.
ตูดตู้
Get hunting. Enemy dropping into the A O. Reinforcements inbound.
อุ้ยฝั่งหนูแม่ งแจมแล้วแบบ
Marked remaining operators from that squad.
มันแย่
Hunt them down.
ยิงกันไม่ตายหรอก
We've located the rest of them.
คนโคตรเยอะ
Your squad mate is redeployed.
Move to the safe zone
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
โอ้หลังเกือบแตก
Get hunting.
อืม
Use your tac map to hunt down the rest of them. We've located the rest of them.
โอ้โหเลือดไม่พอ ได้ยินเสียงมันชนประตูมาแล้ว เสือกเข้าถูกทางอีก
Mark your back on.
Why do sell โตข้างบนเป็นของเราหรือยัง
Get after it.
ยังแฮะ โหส้นตีนเต็มเลย
Enemy U A V overhead.
ลงไปซื้อปืนเล่นกันวะ
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
เอา M สี่ มาก่อน เอส เอ็ม จี เอาปืนแมปพอ
Fire sale's over. Adjusting prices.
ว่า
Gas is closing in.
อุ้ยหายใครยิงกันไปกี่วะ ใครวะเนี่ย สวยเพื่อน ผมว่าขึ้นทางนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ มันฝืนไปทุกคน
Your squad mate is redeploying. Well done.
เพื่อนขึ้นผมก็ขึ้น เพื่อนขึ้นผมก็ขึ้น มึงวิ่งเร็วจังวะ อู้เกือบตาย รอเลือดเด้งกันเข้าไปเก็บของ
Advise you move to the safe zone now.
Um the safe zone now.
You have a buy station inbound.
โห one shot คนแม่งเกาะขอบโคตรเยอะเลย มาให้เพื่อนก่อน ชุบได้ครับ ชุบได้ครับ nice ผมครับผมครับ มีมีเกาะครับ
Deployable buy station is ready.
ทำไม่น่าจะได้ ไม่น่าได้ยินผมว่ะ
Hostile U A V overhead. Top ten. Hostile U A V in the sector.
No ว้าพ้นไหมไอ้เหี้ยผมติดกล่องข้างหลังชุบด้วย ชุบด้วยเพื่อน เออ สวยงามครับ
Head to the safe zone now.
เก็บของได้ป่ะเนี่ย แต่ถ้าไม่เก็บของก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วว่ะทุกคน โอ้ย จะเก็บ perk ตัน ห้าวไงตัวนี้มันห้าวไง เฮ้ยเจอเหยื่อตัวนึง
Five. Good work.
อ้าเลยเหรอ
Losing ground. Advise you head to the safe zone now. You have a lot of ground to cover.
โอ้โหมันวิ่งแบบจูบสองตัวเลยว่ะ นี่จะเสือกโดนไฟไปด้วย นายซื้อยี่สิบหกครับผม